กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ผมเองนายไก่ย่างอยากเกเรคุณ FC ดีขอบคุณครับผม FG มาเนี่ย <laughs> FC อ่ะวันนี้เราจะมาทำการสุ่ม Stand 100 Stand เนาะเพราะเรามี Stand Arrow เยอะมาก Stand Arrow สิไม่ใช่คอละคาง Stand Arrow มี Stand Arrow นั้นเยอะมากซึ่งเราก็ มิสเตอร์บีน ไม่ใช่กูแหละ แล้วก็อย่าทำการหา Stand ที่มันดีๆนะ ใช่ Stand ที่มันดีๆโอเคเราจะมาสุ่ม100 Stand เลยแล้วกันเนาะอันนี้มีมากกว่า100นะแต่เราจะเอา101พอเนาะโอเค มาอย่าก่อนเริ่มมันก็อย่าลืมกดไลค์โอ้โหมึงแดดอะไรขนาดนั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันเนาะโอเคไปลุยกันแทงอันที่หนึ่ง ฮึบ ฮึบ ปิ้ง เราน่าจะมีแบบคูณ2แบบเวลาหน่อยเนาะเดี๋ยว อาจจะหยุดต่อเมื่อได้ตัวดีๆไปแบบ ปิ้ง อยากได้ตัวดีๆอ่ะเกินก็อดดี้อ่ะเอาเดียมอนเดียมอนโตเดียมอน คิงคิมสัน ต้องเกินเดียมอนด้วยนะถึงแบบอาจจะหยุดโอ้ยโดนหยุดเวลา โอ้ยชีวิตน่าเศร้า ปากไปหนึ่งทีโอเคเดี๋ยวเราจะปิดแชทแล้วกัน Star Platinum Ocean โอ เค สุ่มไปเรื่อยๆโอเคมาเราจะเร่งเวลากันเลยแล้วกันเนาะ มาพลังของ Made in Heaven เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ Silver Charlotte OVA นะแต่มันเป็นนอน <laughs> Silver Charlotte OVA นะแต่มันเป็นนอนนะข้อเสีย จะดีใจหรือเสียใจดีไม่รู้สิจะรีต่อไหม รีละกันเนาะเพราะมันไม่ใช่ตัวที่แบบ มันแบบ diamond หรืออะไรอ่ะงั้นรีต่อไป โอเค10อันแรกหายไปแล้ว ใกล้ได้แล้วหมดละ10อันแรก Purple Smoke โอเค โอเคเราจะเร่งเวลาต่อไหม พลังของ Made in Heaven ก็กอดดี้ ไฮเบอร์กรีนจ้ะกอดดี้เหรอมา เราจะย้อนไปว่าเราย้อนไปย้อนไปเดี๋ยวเราไม่ได้แทงมานี่มานี่โอ้ยไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูได้กูคือแบบนี้โอ้ยจังหวะนี้ยาวๆเดี๋ยวนั่งยาวๆนอนโอเคยาวมีสักครั้งเดียวไปไปโลกโลกโลกโอเคดีกันเลยรีบไปดีกันเลยสองสองไปมาเอาดีกันยังดีกันยัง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 ฟูง่ายยัง20แรกหมดแล้วดีกันโอเคมา
3 4 5 6 7 8 9 10อันที่30มาต่อเลยยาวๆยาวๆ
โอ้ยว่าอันที่21 2อันที่22ใช่ไม่ใช่รีบไปอันที่23ไม่ไหวเลยอันที่โอ้ย24อันที่25มาไปใส่เมื่อวานอยู่ไม่มีอะไรไม่อยู่อ่ะเราใส่ก็ใส่อย่างนี้ปิงสอง26แล้ว27 27อันที่21 21อันที่29โอ้ยสองไก่โอ้ยไก่นี้โอ้ยอันที่30คือว่าอะไรโหลดนะสองสามสิบนะยังไม่ได้ยังไม่ได้อันที่11ปักยังปักไม่ได้ปักได้สอง
โลกาต้องมี100ลูกเหมือนกันนะเนี่ย อันที่32ปิง เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ The Road to Orient เอาว่ะ เอาว่ะ32ได้เลยว่ะ Oviedo จีจีดะ The World Oviedo เย้ เก็บก่อน32ว่ะเอาว่ะดวงมาว่ะดวงมา ดวงมาดวงมา ดวงมาดวงมา32อันใช่ไหม เดี๋ยว mark ก่อนนะ32 mark ไว้แป๊บว่า32นะ mark ก่อน mark ที่ไหนวะ mark ผมสมุดโน้ตสมุดโน้ต โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะทำการไป เก็บกระเป๋าโดยใช้อีกรหัสหนึ่ง ไม่เราจะไม่เทรดไม่ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกกระเป๋าหนึ่งมาเนาะโอเคไปกัน อ่ะกลับมาแล้วพร้อมกับ Stand กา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 เนาะ โอเคไปไว้ในช่องเก็บของพิเศษแล้วโอเคมา เดี๋ยวนะมาต่อกันเลยเนาะ ฟึบโลกะมาไว้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวจะดึงแอโร่มา ไม่ใช่ Stand เมื่อกี้อยู่ที่32 33 3 32 34 35 36 37 38 39 40โอเคประมาณนี้เนาะ32ใช่ไหมเพื่อให้แน่ใจ32โอเค32ปะ32มารีก่อนเราต้องเปิดประเดิมในการรี บึ้ม Stand ครั้งที่33เราจะใช้ Made in Heaven อีกทีเพื่อตอนได้ของดีเลยแล้วกัน ไป Made in Heaven จ้ะ ปิ้งล็อบบี้เหรอชีวิตน่าเศร้าล็อบบี้เงี้ย มันเป็นอะไรกันเลย ซีมอน แล้วนี้ ไปนะ ซีมอน เดี๋ยวมีสาว แค่นี้นี่ไหนวะไม่ได้โอเค โอเค40แล้วมาแค่40แล้ว40ครับพี่น้องโอเคมาต่อ40แล้ว4 5 6 7 8 9 10โอเคมาลบกันต่อ ถ้าเขียนคือเข้า สี่ว่าโอเคเรื่องอะไรกูเรื่องอะไรของเยอะอีกมาที่สอง ให้กูเป็นเพราะผมไม่ต้องการที่มันแข็งแรงกว่าเขา เขาไม่อยากอะไรเลยสาวที่นั่นนอนเบื่อมาที่เบื่อ แล้วมีสองไหมโอ้โหลบไปเยอะเดี๋ยวมันตก งั้น 4 5เดี๋ยว2 2ท็อปไว้ 4 6ก็เหลือ 4 7ก็เหลือ 4 8เฮ้ย เอาว่ะเคซี่ดารมอนโดเดรมอนด เดรมอน เป็นระดับเดรมอนเหมือนกัน รู้สึกเหมือนว่าไอตัวนี้มันจะมี Requiem ด้วยเนาะใช่ไหม Silver ไม่ใช่ Silver ชื่ออะไรนะ ไม่มีเหรอ มี The Hand Requiem แต่ไม่มีตัวนี้จำได้มีอ๋อหรือเป็น Over Heaven วะ The World Over Heaven Premium Requiem The Hand ไม่ใช่ Star Platinum Star Platinum Over Heaven ชื่อว่าอะไรวะ ไม่มีโอเคไม่มีแบบไอ้นี่จะเอาไงเดียลบไหมอ่ะจะลบหรืออะไรอ่ะเก็บไว้ก่อนดีไหมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเค เมื่อกี้อ๋อ48อยู่เนาะ48 <coughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บได้เก็บได้ เดี๋ยวมาต่อกันเลยแล้วกันเนาะมาแล้วกลับมาแล้ว ต่อไป49ใช้สิ49เอื้อ Hello Smith Strong 50งาม บึ้มมา
สครีมสโรปี้โอเค50แล้วตรงเนี่ยนี้ จังหวะนี้50แล้วโอเค
มา51เปิบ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 
51 ปิง2 4 5 2 5 2 8 7 2 3 กอดดี้ ไอ ไม่เอา The Emperor สิ ไม่เอา The Emperor งาม54คือถ้าเรามาลุ้นไอ้ตรงนี้แล้วอ่ะ เราก็ต้องมาลุ้นไอ้ตรงด้านบนอีกว่าเราจะได้นิสัยอะไร เศร้าจัง งาม55ไป เดี๋ยวแฮน แบบ56ปิ้งเดือ งาม เอื้อ โอ้57มาเลยแล้ว5แทงเอาสามลูกโอเคก็ยังแทง59โอเคมาเลยนะ ลบอีก โอเค60ปิ้ง ได้ไปปิ้งไปปิ้งแล้วไปปิ้งมาแต่ทำใหม่60แล้วเขียนว่า60แล้วนะ กูยิงสองท้ายโอเค61ปิ้ง2 4มันเลื่อนเลยงั้น62ปิ้งไปเดินเรา63ปิ้งไปโร ปิ้งเดินรูดไม่ งั้น64ปักไป64ปิ้งเดินมานะปิ้งเดี๋ยวไปได้สิเราเดิน65เฮ้ย6ปิ้ง งั้น67 1 2 3 4 5 6 8เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว 6 8งั้น69ปัก เอาผมใหม่เป็นเอาที่เขาไปแทงต่อไป70ลง สามหก7 ดี ไปลง1 2 3 4เอ๊ะไม่เดี๋ยว7 10 6 1 7 1เข้ม 7 2 4 2งั้น7 3งั้น7 4เลือก7 5ปัก ดีไป งั้น7 6ปัก ดีไปงั้น7 7ปัก ดีไป7 8ปัก
Silver Shard God เอาไงอะ Goddy ด้วยนะอันนี้ไอ้ชาย Goddy มันไม่ใช่ Demon อะ เราจะยอมทำใจรีแล้วกัน
7 9 2ปัง80
Star Platinum the God Read อะ Goddy เหรอแต่เป็น Star Platinum นี่หว่า มันไม่ใช่โจทาโร่อะถ้าโจทาโร่นี่กูเก็บนะหรือไม่ก็ OVA อะ80แล้ว มาใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่นี้
ต้องเรียนแต่แบบนี้ต้องหาอยู่มันหาอยู่ได้อยู่หาอยู่โอเคไป
81
ดี
82
83
83
เดนบีพัชดิฟูซีไม่มันจะเดียวกันไปอีกการจะไปไหนถ้าทำอะไรเรา
84แล้ว 85
ไม่ได้กันเป็นไม่เป็นดีเดียวมันดีเดียวต้องมีไอดีไว้นะไป 86กูรับหนึ่งหาไว้สิ
87
ไม่ได้เลยโอเค
88
powerful 89เล็กเล็กสุดหลังตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยว90นะลูก90ย่าให้ปีมาสิบท้ายสิบท้ายมา
91 Purple Smoke ระดับ Goddy วะมันไม่ใช่ตัวที่ดีขนาดนั้นไง ดีปะไม่ใช่ตัวที่ดีขนาดนั้น
เหลือ92 3 นั่น93อารมณ์94ดูว่าเป็นเวิร์สผมสีสองเดียว95สองไว้ไม่ใช่โซฟีปิง96ตอนเดียวฟิงเกอร์เนี่ยตัวเดียว97จีว่าชาร์ลปิง98ลงมาพี่90 99เลยปักคิดว่าพี่ภาษา
ธนูที่100ต้องเป็นตัวที่ดีๆแน่ๆข้าเชื่ออย่างนั้นจงออกมา Stand ของข้าฮูรา White Snake the man อีกเจ้าโอเคก็โอเค ประมาณนี้เนาะงั้นก็ถามว่าเกลือไหมก็ถือว่าไม่เกลือนะมีได้Star Platinum ไม่ใช่ Star Platinum เมื่อกี้ได้ตัวอะไรนะไอเป็นตัว OVA มี OVA อยู่3ตัวที่ได้มาไม่ใช่ OVA 3ตัว มีได้มามีตัวอะไร OVA ตัวหนึ่งได้ระดับ Diamond มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้เยอะอยู่อะ Goddy นี่ออกเยอะนะGoddy ออกเยอะแต่เราไม่ได้ต้องการ Goddy อะเราต้องการ Diamond กับ Legend ถ้าทำได้อะแต่ถ้าเป็นตัวดีๆเช่นStar Platinum โอ้ยไม่ใช่ Star Platinum ไอโจทาโร่ Star Platinum หรือเป็นOVA กูก็จะใช้เนาะอันนี้ Demon เป็นระดับ Demon โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละมาก่อนไปเราจะใช้ Charge Arrow มา Charge Arrow เฮ้อปิง Star Platinum จบโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน XD The เขียมุย